สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าเนาะ สาวรุ่งมาอัปเดตแม่น้ำโขงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศดีๆ เบิ่งเพิ่นหม่องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังดูดทรายพี่น้อง น้ำกะบกหลายหลายพี่น้องเบิ่ง ฝั่งไทยฝั่งลาวบ้านพี่เมืองน้องใกล้สิติดกันนะพี่น้องเอ้ย น้ำบก น้ำบกหลายปีนี้นะ คันได้ท่วมก็ท่วมหลาย คันได้บกก็บกหลายนะพี่น้องเนาะ เบิ่งตรงกลางหั้นจะว่าไปเดิ่นขี้ทรายพี่น้อง เดิ่นทรายนั่นนะ ใกล้สิจูฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดทรายขึ้นมา คันมันหลายแล้วเขาเจ้าก็สิคอยตักออกตักออกเนาะ บ่ให้มันขึ้นสูง ลมพัดเย็นดีพี่น้องตอนเช้า ตอนสวยหั้นแดดออก มื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มแต่เช้าพี่น้อง คือสิบ่แดดแฮงติมื้อนี้เนาะ เจ้าก็เริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันแล้วเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าพี่น้อง เจ้าเริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันแล้ว ผู้หาอยู่หากินหาปูหาปลาก็มีพี่น้อง สาวรุ่งแฮงย้านมาขวางทางเพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ ดูดทรายขึ้นมาได้บักได้หลายเลยพี่น้อง มีแต่หม่องดูดทรายเขาเจ้า หม่องน้ำเลิกกะเลิก หม่องน้ำบกกะบกหลายพี่น้อง หม่องขี้ทรายขึ้นกะหลายพี่น้อง เขาเจ้าดูพู้น เขาเจ้าไปสิดเบ็ดใส่มองอยู่ช่วงกลางพุ้นพี่น้อง เขาเจ้าไปเกาะกลางไปสิดเบ็ดไปใส่มองพุ้น เบิ่งเฮือดูดทราย จนว่าสิจำเกาะกลาง หม่องพุ้นเขาเจ้าก็ดูดทรายกันได้กองบักใหญ่เลยพี่น้อง เจ้าก็คอยตักใส่รถไปเทแต่ละจุดแต่ละจุดไปเนาะ ตรงนี้หม่องทางลงพี่น้อง สาวรุ่งบ่ได้ลงไปดอก เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเพิ่นสิเว้าให้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยืนเต็มอยู่แถวนี้ล่ะ อยู่ข้างหลังสาวรุ่งนี่ล่ะ เพิ่นสิว่าสาวรุ่งมาเฮ็ดหยังล่ะเนาะ เว้าอยู่ผู้เดียวเพิ่นสิว่า อันนั้นก็เป็นเฮือดูดทรายเลยพี่น้อง ลำใหญ่ๆ อยู่หั่น ก้อนหินก้อนใดมันก้อนใหญ่ เขาเจ้าก็บดให้มันเป็นก้อนน้อยพี่น้อง เบิ่ง ละเอียดดีขนาดพี่น้อง แต่กี้ก้อนบักใหญ่เนาะ อันนี้เป็นก้อนน้อยๆ ละ อันนั้นเฮือเขาเจ้าหาปลาพี่น้อง โอ้ ช่วงนี้ปลาขึ้นหลายเลยพี่น้อง ได้ปลาดีขนาด พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้อยู่ได้กิน วิถีชีวิตบ้านเฮาหาอยู่หากินเนาะ สຽงเพิ่นบดก้อนหินพี่น้อง สาวรุ่งกะบ่มีหยังหลายเนาะ มาอัปเดตแม่น้ำโขง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีๆ ตอนเช้า ลมพัดวอยๆ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อากาศดีหลาย บ่สวยมาละฮ้อนพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ฝนสิตก ว่าฝนสิตกเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า สาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง สุขภาพแข็งแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ